เห็นจิตไม่ใช่เรานี่น่าจะเป็นคิดเอาอยู่นะ เพราะว่า ร่างกายเป็นก้อนยังมีเราแนบอยู่เนี่ยคือถ้าเห็นจิตไม่ใช่เราเนี่ย ถ้าเห็นจริงเนี่ยนะมันจะต้อง ระดับ อะไรตัดกิเลส ตัวที่เรียกว่า สักกายทิฏฐินะ ตัวที่เห็นว่ามีเราเป็นเราสักกายทิฏฐิตัวจิตนี่เอง ถ้าเห็นจิตไม่ใช่เราแล้วเนี่ยกายจะไม่ใช่เราไปด้วยนี่ถ้า มีความรู้สึกว่าเห็นจิตไม่ใช่เราเนี่ย แล้วยังเห็นกายเป็นก้อนแล้วมีเราแนบอยู่เนี่ยมัน ความเป็นเรายังมีอยู่เนี่ยนะ ไอตอนเห็นจิตเป็นเราน่าจะเป็นคิดเทียบเคียงคิดเทียบเคียงแล้วสัมมสนญาณ การคิดเทียบเคียงนั้นยังไม่ถึงกับมีการตัดหรือการบรรลุมรรคผล โสดาปัตติมรรคยังไม่เกิด ถ้ามัน สังเกตได้ว่ามันคิดเอา มันจะเป็นคำพูด มีคำพูด พูดบรรยายว่าจิตเมื่อกี้เป็นอย่างนี้จิตตอนนี้เป็นอย่างนี้ มันไม่เที่ยงหรือว่าจิตมันทำงานก็มันเองก็พูดอยู่ในใจเป็นเสียงพูดเนี่ยอย่างนี้อย่าไปเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อว่าเกิดมรรคผลหรือเห็นความจริงว่าจิตไม่ใช่เรา ทำต่อทำต่อ เห็นกายเป็นก้อนๆแรกๆก็จะเห็นว่ากายไม่ใช่เรา ก็ สามารถเห็นได้ งานต่อไปคือ ลองสังเกตดูเสียงพูดในใจ มีเสียงพูดขึ้นมาให้รู้ทัน นะอย่าไปเชื่อ อย่าเพิ่งไปเชื่อคำพูดจริงๆคำพูดก็คือความคิดนะ คิดที่ดีก็คือคิดให้มันลงในไตรลักษณ์แบบนี้แหละเห็นว่าจิตไม่ใช่เราเห็นว่าจิตไม่เที่ยงแล้วก็เป็นเรื่องความคิดที่ดี คือคิดแล้วมันลงในไตรลักษณ์แต่อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหมายถึงว่าไม่ใช่ว่า จิตมันจะเห็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นการสอน ป้อนข้อมูลไปก่อน ตอนมันเกิดความเข้าใจจริงๆนะจะไม่มีคำพูด เป็นความเข้าใจความเข้าใจ